สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันกับหนุ่มหล่อของบริษัทเรา <laughs> เป็นน้องที่น่ารักนะคะพอดีว่า พี่ต้ามีเรื่องอยากจะเล่าตรงที่ พี่ต้าเคยอยากไปทำงานที่เมืองนอกมากๆใครคุยให้ฟังเห็นเขาไปแล้วก็แบบหอบเงินหอบทองกลับมาอะไรเงี้ยแต่เราอ่ะไม่เคยรู้เลยว่าไปทำงานที่นั่นแล้วเนี่ยมันมีข้อดีแล้วก็ข้อเสียยังไง แล้วก็ อยากจะถามน้องโจเพราะว่าเผื่อเขาเคยไปมาแล้วเนี่ยคือน้องเขาเคยไปมาแล้วเผื่อเขาจะมีคำแนะนำที่ดีให้กับน้องๆรุ่นหลังๆที่คิดอยากจะไปแต่ยังกลัวๆกล้าๆนะคะเราก็จะมาถามเบื้องต้นว่าเอ๊ะไปเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดียังไงอันนี้เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะไม่ได้พาดพิงใครหรือไม่ได้บอกว่าดีหรือไม่ดีแต่แค่เป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่อยากจะเอามาเล่าให้กับน้องๆฟังอ่ะ สวัสดีครับพี่โจ
ครับสวัสดีครับโจครับตอนนี้ประสบการณ์ไปเมืองนอกครั้งแรกเนี่ย ตอนนั้นคือผมบอกว่าไปในเอเชียเนาะคือประเทศ เกาหลีเกาหลีใต้ ครับเพราะว่าเกาหลีเหนือเข้าไม่ได้ ตอนนั้นเนี่ย คือ เราไปแบบผีน้อยอะครับ ไปแบบไม่ได้มีวีซ่าทำงานหรือไม่ได้ ถ้าพูดในทางกฎหมายคือเหมือนกับว่าเราลักลอบเข้าประเทศเขา อ่า ด้วยความที่ว่าเราเห็นเพื่อนไปทำงานไปอะไรกันเนี่ย ก็อยากลองไปดูบ้าง แต่เราไม่ได้ไปแบบถูกกฎหมายไงครับ พอไปครั้งแรกแล้วเนี่ยคือเราเห็นแต่ภาพดีๆคือเห็นเพื่อนทำงานเหมือนจะอยู่สุขสบายอาหารการกินดีอะไรอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวนี้คือความคิดส่วนบุคคลเนาะ คนที่ทำงานถูกโฉลกดีๆก็มี อันนี้คือความเห็นส่วนตัวคือผมไปมาเนี่ย ไปเจอแต่ที่ไม่ค่อยดี ก็เลยทำให้รู้สึกว่ามีแผลในใจด้วยแหละครับ ว่า ไปใช้ชีวิตอยู่ที่นั่นน่ะ มันค่อนข้างลำบากมากๆเลย แล้วก็อากาศที่เกาหลีเนี่ยมันค่อนข้างเย็น ถึงขั้นหนาวติดลบเลยยิ่งหน้าหนาวหิมะตก หิมะตกไม่พอฝนตกอีกบางที ใช้ชีวิตลำบากมากๆเลย ต้อง ตอนนั้นคือทำอาชีพอะไรใช่ไหม
อ่าใช่ใช่พอจะบอกได้ใช่ไหมว่าตอนนั้นแบบ ไปทำประเภทไหนเป็น
งานเกาหลีจริงๆมันก็มีหลากหลายนะครับแต่ว่าเราโอกาสเลือกเรามันค่อนข้างน้อยเพราะว่าเราไปแบบ ผิดกฎหมาย นะครับ ตอนนั้นไปก็เปลี่ยนอยู่สี่ห้างาน เนาะด้วยความที่ว่า เราอยากได้เงิน แต่เราเอาไปใช้แรงงานซึ่ง นี่ความคิดส่วนตัวคือผมไม่น่าจะเหมาะด้วยมั้งครับ แล้วเวลาไปเนี่ยคือเราไปทำงานแบกหามอะไรเงี้ยคือ มันหนักมากจริงๆครั้งแรกที่ไปอ่ะก็ไปทำงาน สวนสตรอเบอรี่ก่อน
อืม
อืม ก็เห็นเพื่อนทำมาเราเห็นแต่แบบโปรไฟล์ดีๆอะครับเก็บสตรอเบอรี่ขายหรืออะไรเงี้ยเออ
ดูเหมือนเป็นงานที่เบา
ใช่ดูเป็นงานที่เบาแต่อันนั้นเขาเป็นผู้หญิงเนอะ
อืม
แต่เราเป็นผู้ชายโอ้โหไปตั้งแต่แบบ ขนเหล็กก่อนเลยอะเริ่มเฮาปรับหน้าดินอะไรโอ้โห งานมันค่อนข้างหนักมากทำงานไม่มีเหงื่อ เพราะว่าอากาศมันหนาวจัดเลยตอนนั้นไปในช่วงหน้าหนาวพอดี
อืมแล้วตอนนั้นอายุเท่าไหร่ปกติ
ตอนนั้นอายุประมาณ 24 25
อืม
ประมาณ 24
24 25 ตอนนั้นมีคนเตือนนะครับว่าแบบเฮ้ยอย่าไปเลยหรือว่าชวนอย่างเดียว
มีครับ มีคนเตือนแหละครับว่าอย่าไปไปเลยมันไปแบบผิดกฎหมายเวลาเราเจ็บป่วยอะไรมาเนี่ย
จะลำบาก
เออมันจะลำบาก พอเราฟังข้อดีข้อเสียอะไรเยอะเราก็มาชั่งใจดูด้วยความที่ว่าเป็นวัยรุ่นห้าวอยู่ตอนนั้น
อืม
ก็ อยากไป อยากลอง
อืม
อยากให้รู้อยากหาประสบการณ์อย่างเงี้ย แล้วก็บางทีไปเนี่ยคนไทยด้วยกันเนี่ยหลอกกันเยอะ คนไทยเนี่ยบางทีหลอกกันเองกินกันเองเลยคนไทยอ่ะ
กินกันเองนี่หมายถึงว่า หลอกกินเงินเรา
หลอกกินเงินเราบางทีหลอกกินเงินเราด้วยแล้วก็เหมือนบางทีแบบรับงานนายหน้ามาหนีก็มีบางทีรับงานมาแล้วเอาเราไปปล่อยที่อื่นอะไรเงี้ย แต่ประสบการณ์ตรงนี้คือเพื่อนผมเจอนะแต่ว่าผมยังไม่เคยเจอแต่ว่าผมไปเนี่ยในส่วนของงานเนี่ยเจองานค่อนข้างหนักมาก
อืม
พื้นที่การทำงานเนี่ย แต่ละอย่างก็แตกต่างกันออกไปของผมไปฟาร์มเนี่ยมันก็จะเป็น ตอนนั้นจะ ไปอยู่หลายอาชีพอยู่อย่างแรกเลยไปเก็บสตรอเบอรี่ก่อน
อืม
เก็บสตรอเบอรี่ มีหน่อไม้ฝรั่งด้วย มีฟาร์มไก่ แล้วก็ฟาร์มเห็ด แล้วก็อาราไบ
อะไรไป
อาราไบหมายถึงว่าเหมือนรับจ้างรายวันนะครับเขาพาไปทำอะไรก็ทำอย่างเช่นแบบไปเหมาสวนเก็บผลไม้
อ๋อ อืม
อ่า ไป เป็นงานเหมาอะไรพูดง่ายๆอย่างเงี้ยเออตามหน้าใช่ประมาณนะเงินค่อนข้างดีอยู่แต่ว่างานมันหนัก
อืม รับจ้างทั่วไป
อืม
เออพื้นที่ที่เขาให้เรานั่ง
มันเป็นแบบเป็น เฮาส์สวนใหญ่ๆนะครับ
อืม
ในเฮาส์สวนนั้นมันจะมีอยู่ประมาณสามแปลง
อืม
แปลงหนึ่งยาวประมาณ50 เมตรถึง100 เมตรเลยนะ แล้วซึ่งเราต้องค่อยๆขยับก้นเราเนี่ย
อืม
เวลาเรานั่งใช่ไหมเรา
อืม
ขยับ ค่อยๆขยับทีละต้นทีละต้นทีละต้น โอ้โหวันหนึ่งอ่ะทำสามแปลง สามเฮาส์เฮาส์หนึ่งมีสามแปลง โอ้โหโคตรเหนื่อยเลย จริงๆขานี่คือไม่มีแรงไม่มีแรงเลยอ่ะคือมันปวดมันล้าหลังนี่ล้าวไปถึงกระดูกเลยนะ
อืม อืม
เพื่อเก็บหน่อไม้ฝรั่ง ใช้กรรไกรตัดงานมันเป็นงานประเภทแบบต่ำเนาะเออแล้วเราสรีระเรามัน
อืม อืม ก็เตี้ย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 เออ
เรา180อ่ะ
อ่ะ
ปกติเดินแบบไง
<laughs>
พื้นที่เนี่ยเราต้องนั่งตลอดอ่ะนั่งทำงานอ่ะ แล้วมันทำให้แบบว่า ขาเราเนี่ยเหมือนเลือดมันไม่เดินมันชาไปหมดเลย
อืม
เออ เดือนหนึ่งพักแค่สองครั้งอย่างเงี้ยคือขาเราไม่ได้พักเลยอ่ะเราทำงานนั่งจนขาเรา ชาหมดอ่ะมันก็เลยทำให้เลือดไม่เดินไปที่ขา
อืม
ขาจริงๆขาแค่แพงเองนะ
อืม
แต่ว่าพอมันนั่งปั๊บเลือดมันไม่เดินเนี่ยมันก็เลยทำให้ ส่วนของน่องที่ขามันเริ่มนิ่ม
อืม
เออเพราะว่าขามันไม่ได้บริหารเลยคือถูกกดทับอย่างเดียวอะ แล้วเลือดมันไม่เดิน เกือบจะเป็นคนพิการแล้วตอนนี้
อืม
แล้วทีนี้คือเถ้าแก่เกาหลีเขาจะพาไป เหมือนไปผ่าตัดอย่างเงี้ยเออ แล้วเขาเรียกเงินตั้ง30 ล้านวอน30 ล้านวอนตอนนั้นก็น่าจะประมาณสัก300,000 บาทไทยนี่แหละ ผมจะไปเอาเงินเยอะขนาดนั้นมาทำไม
อืม ถ้าเขาทำให้เราก็คงทำงานให้เขาไปจนแล้วคนนี้เขาให้เราผลตอบแทนต่อเดือนนี้ประมาณเท่าไหร่
ใช่ใช่ เดือนหนึ่งคร่าวๆสมัยนั้นนะครับเมื่อ 6-7 ปีที่แล้วเนาะมันก็ประมาณ40,000 45,000นะมันเป็นแรงงานขั้นต่ำของเกาหลีซึ่งมันก็เยอะกว่าบ้านเราเยอะมาก
อืม อืม
บ้านเราเมื่อก่อนมันแค่9,000เออมันสามเท่าของเงินเดือน
อืม
เยอะอยู่
ใครก็อยากไปเนาะสมัยนี้เนาะอืม
ใช่ใครก็อยากไป เมื่อก่อนใครพูดอะไรไม่ฟังนะเราตาโตมากเลยเห็นเงิน อยากจะไปอยากจะไปอย่างเดียว
แล้วตอนไปตอนนั้นใช้เงินไปเท่าไหร่
ตอนนั้นใช้เงินไม่เยอะครับเพราะเราไปแบบลักลอบ
อ่าก็แค่แบบว่าไปเที่ยวแล้วก็
อ่าแค่ใช่ทิ้งตั๋วกลับแค่นั้นเอง
อืม
ไปซื้อตั๋วไปแล้วก็ซื้อทัวร์ ตอนนั้นอยู่ประมาณ10,000 กว่าบาท
อืม
แต่ว่าเราก็มีเงินเตรียมส่วนตัวเราระหว่างที่ว่าเราหางานเนาะ
พอดีเพื่อนไปด้วยกันแล้วเนาะอืม
เตรียมไว้ ประมาณ 50,000นะเต็มที่แล้ว
อืม
นี่คือจริงๆค่าเดินทางอะไรมันก็แค่10,000
ถือว่า น้อยมากนะอืม
กว่าบาท
อืม
ไปกลับด้วยนะ10,000 กว่าบาทซื้อทัวร์ไว้ตอนนั้น แล้วก็เราก็ต้อง support ตัวเองอ่ะประมาณเดือนหนึ่งกว่าเงินจะออกหางานอะไรเงี้ย
แล้วเราใช้ระยะเวลาในการทำงานนานไหมที่จนที่เราปวดที่ว่าแบบ
3 เดือนแรกไม่มีปัญหาครับพอเข้าเดือนที่สี่เดือนที่ห้าไปคือเปลี่ยนงานเรื่อยๆจนกว่ามันจะโอเคอ่ะแต่ว่ามันไม่ไหวจริง
อืม
คือเราอาจจะเป็นคนไม่ค่อยแข็งแรงด้วยแหละ ถ้าไปทำอย่างอื่นเราจะทำได้แต่ว่าถ้าไปทำพวกเกษตรกรพวก อ่า พวกไร่พวกฟาร์มอะไรใช้แรงงานอะไรเงี้ยเราอาจจะไม่ไหวเองก็ได้นะคนอื่นเขาก็อยู่เยอะแยะเยอะแยะแหละ
ใช้แรงงานอะนะแบบนี้อืม อ่า
จริงๆงานมันสบายนะนั่งแล้วก็ตัด หน่อไม้ฝรั่ง
อืม
เออเป็นการใช้แรงงานแหละแต่ว่าโดยที่ว่าร่างกายเราอาจจะไม่เหมาะก็ได้เรานั่งเยอะๆอย่างเงี้ยคือ มันปวดไงสัดส่วนมันเกินอ่ะเออใช่เวลานั่งเวลาลุกอะไรเงี้ยมันก็ล้นก็ล้ำหมดอ่ะมันก็เลยเจ็บ
เกินไปอ่า อืม
ทำอยู่งั้นในเดือนหนึ่งคือกลับมานอนทุกวันนี้น้ำตาไหลเลยนะคือปวดหลังมากต้องใช้หมอนใช้อะไรรองแบบ
อืม อืม
ข้างหลัง ไม่งั้นนอนไม่ได้
ตอนนั้น ตอนนั้นคิดถึงคำของคนที่บอกว่าอย่าไปนะอย่าไปนะตอนนั้นคิดถึงไหม
อืมก็มีคิดถึงบ้างนะคิดถึงว่าเออมันก็อาจจะจริงอาจจะจริงอย่างที่เขาพูดนั่นแหละแต่บางคนพูดก็ยังไม่เคยมาเลยเราก็ไม่ได้อยากจะเชื่ออะไร
อืม สิบปากว่า
ใช่ไม่ต้องการ
ไม่เท่ามือทำเออ
อ่า
แต่พูดถึงว่าทำไปแล้วเราก็ไม่ได้เสียใจเพราะอย่างน้อยๆมันก็เป็นประสบการณ์นะ
ใช่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะแต่ว่าเรื่องพวกนี้ครับมันก็เสี่ยงมากๆนะในเรื่องของการใช้ชีวิต จากเราเป็นอะไรไปนี่คือ
ไม่คุ้มเนาะ
ไม่คุ้มจริงๆเวลาเราเจ็บป่วยอะไรมาเนี่ยการรักษาค่อนข้างยากมาก ยิ่งเลือดตกยางออกนี่คือต้องเหมือนขอทานเลยอะเอาจริงคือบางทีต้องขอเงินบริจาคอะไรเงี้ยมันน่าอายมากๆเลย
อืม อืม
อืม คนที่เขาอยู่แล้วแล้วเขาอยู่ที่สุขสบายบางทีเขาจะดึงข้อดีมาพูดเยอะ เออเราไปแบบ มันจะมีแบบโรงพยาบาลที่ ช่วยเหลือผู้ลี้ภัยหรืออะไรอย่างเงี้ยเออมันจะช่วยได้
คือเราก็สามารถไปใช้ตรงนั้นได้
ใช่ใช่ใช่
แต่พูดถึงว่าทำไปแล้วเราก็ไม่ได้เสียใจเพราะอย่างน้อยๆมันก็เป็นประสบการณ์นะ
ใช่มันเป็นประสบการณ์ที่ดีนะแต่ดูครับลองไปสิงดูในตามเพจตามในกลุ่มของเกาหลีอะไรเงี้ย เออรู้ทันตมผมจำได้เลยกลุ่มชื่อเพจนะรู้ทันตมเกาหลี
อ่า
เนี่ยเวลาเห็นคนป่วยเห็นอะไรคนไทยอ่ะที่เป็นเพื่อนร่วมงานกันชอบเอามาโพสต์ ช่วยบริจาคอะไรเงี้ยใช่ขอความช่วยเหลือคือคนไทยเราก็ใจดีนะ
ขอความช่วยเหลืออืม
เออแล้วช่วยบริจาคช่วยอะไรผมก็ช่วยทุกวันที่ผมเห็นผมก็ช่วยนะ
เพราะเรานึกถึงตอนที่เรา
เพราะเราเคยใช่เราเคยไปอยู่ มันเหมือนกับว่าเรา ทุกคนมันมีเหตุผลแล้วครับที่ต้องไป บางคนอยากไปเพราะว่าเออทางบ้านไม่มีเงิน ทางบ้าน หาอยู่ในไทยมาแล้วมาเยอะอะไรเงี้ยแล้วมันตั้งตัวไม่ได้สักที
อืม
เลยมีเหตุผลที่อยากออกไปต่างประเทศเพื่อไปหางานที่มันดีกว่าได้เงินเยอะกว่าอะไรเงี้ยเอามา
อืม
support ครอบครัวอืม แต่ว่าบางคนมันก็
แล้ว
บางคนก็ไปด้วยเหตุผลแค่อยากลองอะไรเงี้ยเออแต่บางคนเข้าไปเหตุผลด้วยว่ามัน
อืม
อยากไปจริงๆ
เงินแหละ
บางคนก็บอกว่าอยากจะ ไปแบบถูกกฎหมายนะแต่ว่ามันก็ต้องใช้เงินเรียน
มันยาก
จริงๆทุกอย่างต้องใช้เงินใช่
ใช่ไหม
แต่ถ้าไปผมก็แนะนำให้ไปแบบถูกกฎหมายดีกว่ามันสบายใจแล้วก็ปลอดภัยกว่า นะครับเวลาเจ็บป่วยอะไรเงี้ยคือมันสามารถแบบ เข้าโรงพยาบาลได้เลยไงเออไม่ต้องรอแบบ เจ็บป่วยแล้วก็ไปต้องใช้คำว่าขอบริจาคอะไรเงี้ย
อืมฟังดูนะ
ใช่บางคนตายนะตายนี่คือไม่ได้ร่างกลับนะได้กระดูกกลับแทน
แล้ว อืม อืม
ผมพ่อแม่มารับที่สนามบินคือได้กระดูกนะไม่ได้
อืม คิดว่าที่กลับมาได้เนี่ยที่เราตอนที่เรากลับมาเนาะตอนนั้นเนี่ยกลับมายังไง
นะคือรู้สึกว่า
ตอนนั้นตัดสินใจยังไง
ถ้าเกิดเราอยู่ต่อเราต้องกลายเป็นคนพิการไง
อืม
คือขาเราเลือดมันไม่เดินแล้วอะถ้าเราอยู่ต่อรักษาต่อมันก็เหมือนว่าเราทำงานแล้วก็รีบรักษาตัวเองหาเงินมารักษาตัวเอง เจ็บป่วยแล้วรักษาตัวเองรักษาตัวเองมันไม่มีสวัสดิการไม่มีอะไร
อืม
ซึ่งถ้าเราอยู่ต่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยเราอาจจะขาเราอาจจะใช้งานไม่ได้ก็ได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยพ่อแก่พาไปหาหมอ แล้วหมอเขาวินิจฉัยดูเบื้องต้นคือเหมือนเส้นประสาทมันไม่ทำงานอะไรอย่างเงี้ย ต้องผ่าตัด เขาใช้เงินอยู่ประมาณ30 ล้านวอน ตอนนั้นก็น่าจะประมาณสัก300,000ได้ เงินติดตัวยังมีไม่ถึง30,000เลยนะ
ไม่แล้วตอนนั้นเขาได้ยื่นข้อเสนอไหมว่า เดี๋ยวออกให้
ไม่หรอกครับคือไม่แน่หรอกนะสำหรับบางคนนะบางคนที่อยู่มานานๆอยู่กับเถ้าแก่อะไรเงี้ย
อืม
เขาก็จะช่วย support ด้วยหรือเปล่านะถือว่าเป็นโชค
อืม
แต่ของผมอะมันไปแบบผีน้อย
อืม
เขาก็ไม่ได้มารักษาอะไรชีวิตเราหรอกถ้าเกิดว่าเขารักษาแล้วเราหายเราหนีก็ได้ไง
อืม อืมเขาก็
ใช่ก็มันก็เสียเงินเปล่าอืม
ก็เลยตัดสินใจกลับดีกว่า
ใช่ชีวิตจริงๆก็เข้าตำราคือชีวิตใครชีวิตมันอะดูแลกันเองใช่
เออเออ แล้วเราไปแบบนั้นด้วยนะ
ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองใครมาดูแลเราที่วัดนี้จะเป็นการเล่าสู่กันฟังเฉยๆนะครับ
อืม
แต่ถ้าให้คำแนะนำเนี่ยอยากจะให้แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากจะหาประสบการณ์ ให้แค่ซื้อทัวร์ลองไปเที่ยวก่อนดีกว่า
อืม
เพราะว่าทุกประเทศแหละครับเวลาเราไปเนี่ยเราไปเป็นนักท่องเที่ยวนะเราก็จะเห็นแต่ มุมมองของวิวทัศน์ที่แบบว่าคือเขาอยากให้เห็น
อ่าข้อดีอืม
ข้อดี แต่ถ้าเราไปแบบ จะคิดจะไปทำงานจริงอ่ะให้แนะนำไปแบบถูกกฎหมายดีกว่าครับพยายามสอบพยายามแบบไปแบบถูกกฎหมายเพราะว่า มัน ได้มากกว่าเสีย
อืม
อย่างน้อยเนี่ยเราเรียนไปอ่ะนะเราไปแบบถูกกฎหมายแล้วเราไม่ต้องกลัวไม่ต้องกังวล อันที่สอง ก็คือเรื่องสวัสดิการต่างๆนะครับ ก็จะดีกว่า นะครับการเดินทางอะไรก็จะปลอดภัยด้วยไม่ต้องแบบทำอะไรแบบหลบๆซ่อนๆจริงๆแนะนำให้ไปเที่ยวก่อนก็พอถ้าเกิดอยากจะไปนะ
อืม อืม
แต่ถ้าไปทำงานจริงๆอ่ะใช่
แล้วตั้งใจเรียน
มันบางทีมันไม่ได้สวยเหมือนในซีรีส์เกาหลีนะบางทีอ่ะ
<laughs> อ่า
แล้วก็การใช้ชีวิตอ่ะในประเทศเกาหลีเนี่ย มันหนาวมันหนาวมากเลย ร้อนแค่3 เดือนในมั้งที่เหลือคือหนาวหนาวมากแล้วก็ฝน
อืม
โอ้โห
เวลาหนาวเวลาฝนเนี่ยอ่ะขอแทรกถามนิดนึง เขาให้เราหยุดไหมหรือว่าต้องทำงาน
ถ้างานที่มันอยู่ในร่มคือเราต้องทำตลอด
อืม
ไม่มีหยุด แต่ถ้างานที่มันหยุดมันอะไรจริงๆก็จะเป็นพวกอาร์ไบที่รับงานรายวัน พวกกลางแจ้งเก็บผลไม้ งานเหมางานอะไรเงี้ยที่แบบเป็นงานกลางแจ้งอันนั้นคือหยุดไปเลยไม่มีรายได้
อืม นะครับผมก็อันนี้ก็ต้องแบบขอขอบคุณน้องโจมากนะครับที่มาเล่าประสบการณ์แชร์ให้น้องๆฟังนะคะก็คือสรุปว่าถ้าใครที่อยากจะไปไปได้นะแต่ว่าให้ไปแบบถูกกฎหมาย เนาะแต่ตอนนี้ถ้าเกิดว่าน้องๆยังเรียนอยู่ก็ตั้งใจเรียนเรียนเยอะๆแล้วก็ถามว่าผู้ใหญ่มาเล่าอะไรให้ฟังอ่ะฟังได้นะฟังเป็นประสบการณ์อย่างน้อยๆอ่ะคนที่เขามีประสบการณ์มาก่อนอ่ะเขาเล่าความยากลำบากให้เราฟังอ่ะควรจะฟังนะครับเพราะว่าบางอย่างที่เรารู้ว่ามันไม่ดีอ่ะหรือว่ามันลำบากอ่ะถ้าเราก้าวข้ามผ่านมันไปได้อะมันก็จะดีกว่าที่เราได้ไปลุยเอง แต่พี่ก็เชื่อนั่นแหละว่าสิบปากว่าไม่เท่ามือทำนะเดี๋ยวมันต้องได้เจออะได้ลองกับตัวนั่นแหละแต่ว่า ทางที่ดีตอนนี้ก็ อยากให้ฟังตั้งแต่ต้นจนจบ ฟังสิ่งที่พี่โจเล่านะแล้วพี่โจมีเรื่องนึงจะเล่าให้ฟังด้วยนะ
รอ ฟังแล้วคิดตาม
ไอ้เรื่องที่ว่าไปเจอผีอ่ะเดี๋ยวพี่โจเล่าให้ฟังแถมอีกเรื่องนึงอ่ะ
อันนี้คือที่เล่าไปนี่คือในไทยหรือต่างประเทศนะ
เออในไทยในไทย
ในไทยใช่ไหมอ๋อเป็นเด็กบ้านนอกเข้าเมืองกรุงไง เป็นคนแบบพ่อแม่สอนมาเนี่ยคือเป็นคนมีมารยาทค่อนข้างดีมาก
อืม
ครับ ก็วันนั้นเนี่ยเหมือนจะ เข้ากรุงครั้งแรกแล้วก็ไปพักโรงแรม
อืม
ด้วยความที่ว่าเราเห็นโรงแรมเขาสะอาดสะอ้านเนี่ยแล้วก็กดลิฟต์
อืม
พอก่อนกดลิฟต์เข้าไปเนี่ย เราก็ถอดรองเท้าเข้าลิฟต์ไป
อ่า
นะครับแล้วก็กดชั้นสองชั้นสามเนี่ยนะถ้าจำไม่ผิดนะ
ค่ะ
พอขึ้นถึงชั้นสองชั้นสามปั๊บเนี่ย ตกใจมากตอนลิฟต์เปิดมา
เฮ้ยมันอะไรขึ้น
รองเท้าหายสิครับ ใครขโมยวะเนี่ย
ขำภาพ ให้กับผีรองเท้าแตะครับ โอเค
นะครับ
ขำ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 ครับเป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับตอนนี้วันนี้เราก็ขอลากันไปก่อนนะครับสู้ๆนะครับบ๊ายบายครับ
ครับผมครับ
fighting